สวัสดีครับทุกคน ไปต่อพิธีเททองหล่อหลวงพ่ออู่เงินอู่ทอง ลานข้างนอกกันเลยครับ รับชมบรรยากาศกันเลยครับ
ยาโต ข้าพเจ้า ขอ
ยามิ สัพพันวารานิ ปฏิคันหันตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าไตรจีวร ชุดสังฆทาน จตุปัจจัยกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระ
มหาสุรเดชสุรเตโชท่านก็จะเดินลงรับประเคนหรือการเดินลงไปรับแผ่นทองถึงมือที่โต๊ะ
บรรยากาศภายในงาน ผู้คนก็เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆครับ
ของท่านประธานเบ้าทองเหลืองทุกท่าน
พร้อมกับบรรยากาศ
นะเพื่อจะได้
ฝนตกชุ่มฉ่ำ
นำไป
กันเลยทีเดียวครับ
ในการหล่อพระนะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญรักรอบุญของมนุษย์ที่ยกให้นั่นเอง เพราะฉะนั้นการทำบุญนะต้องยกบุญให้ตัวเรายกบุญให้แก่บรรพบุรุษที่มีพระคุณยกบุญให้แก่ตัวเทพเทวาที่เราศรัทธาและเคารพ จนถึงการอุทิศบุญแก่เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเป็นต้นองค์ที่จะเป็นเจ้าภาพ ประธานทองแท่งใหญ่วันนี้นะมีหลายท่านที่มาอธิษฐาน ในการถวายทองแท่งถึงเจ็ดกิโลกรัมเป็นทองแท่งที่ใหญ่ที่สุด หนักที่สุดของงานเพราะถือว่าใหญ่หรือพระอู่ทององค์ใหญ่ที่ด้านหน้าหลวงปู่ดิมองค์ใหญ่ เมื่อประธานพิธีถึงจนถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน จากนั้นเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา นะที่ของท่าน จนถึงท่านพระครูวิจิตรธรรมาภิรัตน์หลวงพ่อเชิญธรโม
แล้วก็จะพาทุกคนไปชม
เจ้าวาด
บรรยากาศบริเวณรอบๆวัดกันเลยครับ
ก็ยังคงดำรงต่อ
ไปพร้อมๆกันเลยครับทุกคน พร้อมกับบรรยากาศฝนตกที่ชุ่มฉ่ำ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โซน ขายอาหารอยู่ด้านหลังของวัดครับ ขายของกินเยอะมากเลย ไปชมวิวข้างหลังกันต่อเลยครับ เป็นคลองน้ำให้อาหารปลาแล้วก็ บรรยากาศที่ สวยงามครับ ฝนตก ปล่อยๆ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะ โดนละอองน้ำครับผม ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ฝากทุกคนที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องน้อยๆทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปชมกันต่ออีกเลยครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ จุด ถ่ายภาพชมวิวสะพานแดงข้างหลังกันครับ สวยๆงามๆกันเลยครับทุกคน ไปชมกันเลย ก่อนกลับก็จะพาทุกคนแวะ ไหว้พระขุนแผน ขอพรให้กับตัวเองและผู้รับชมทุกท่าน ขอให้คนไหนที่โสดได้เจอเนื้อคู่ คนไหนที่มีคู่ครองแล้วก็ขอให้รักกันนานๆนะครับผม สาธุ ครับหลังจากที่พาทุกคนไหว้พระ เที่ยวชมบริเวณวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การกระทำใด วาจาใด ไม่สุภาพ ก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับทุกคน